สวัสดี สวัสดีที่อะไรนะเอกชัย101เหรอ เอกชัย101ตลาดอะไร
ตลาด 101
ตลาดวันโอวัน101อ๋อ1101สวัสดีวันพุธที่ตลาดวันโอวันค่ะ เอกชัย101วันโอวันหมายถึง101ค่ะ วันนี้ป้านาถมาช่วยเพื่อนเปิดตลาดนะคะ เขาเปิดตลาดกันที่ เอกชัย101มาไกลมากเลยค่ะ วันนี้ป้านาถข้ามหากินข้ามเขตนะคะ มาหากินที่เอกชัย101นะคะ ชื่อตลาดวันโอวันเนี่ยค่ะ บริเวณรอบตลาดนะคะ บริเวณรอบตลาดเขามีตลาดเป็นโซนอาหารเป็น ฟู้ดคอร์ท ค่ะ ตลาดเขาสะอาดสวยใหญ่โตโออาหรูหรานะคะป้านาก็ นำสินค้ามาลง มาออกร้านที่นี่ค่ะ ชื่อตลาด วันโอวันนะคะ เอกชัย101ค่ะ บางบอน วันนี้ป้านาหากินข้ามเขตค่ะ ข้ามมาไกลมาก ข้ามมาไกลมากค่ะ จากฝั่งปทุมธานีมา ฝั่ง เอกชัยบางบอน อันนี้น่าจะเป็นเขตกรุงเทพเขตกรุงเทพหรือเปล่าที่เนี่ยเขตกรุงเทพหรือเขตอะไรยังเขตกรุงเทพอยู่เหรอเขตกรุงเทพค่ะ แต่ข้ามมาฝั่งพระราม2ข้ามจะออกสมุทรปราการ ค่ะ ตลาดวันโอวันค่ะ เอกชัย101นะคะ วันนี้วันพุธป้านามาเปิดตลาดที่นี่ ถามได้ค่ะ ถามได้นะคะ30 บาทค่ะ ต่อเหรียญ สอบถามได้นะคะ ค่ะ สอบถามได้ค่ะ
เออแค่นี้นะ
50 บาทค่ะ จริงๆวันนี้ป้าน่าจะต้องอยู่บางปะอินค่ะ จริงๆวันนี้ป้าน่าจะต้องอยู่ที่ตลาดบางปะอินเลียบทางรถไฟบางปะอิน แต่พอดีว่าเพื่อนเขา น้องๆเขาอะค่ะเขาจัดตลาดที่นี่นะคะเขาเปิดตลาดใหม่วันแรก ให้ป้านามาช่วยค่ะ ป้านา ก็มาค่ะมาช่วยน้องทำตลาดค่ะ เปิดตลาดใหม่ มาตั้งร้านตั้งแผงนะคะเนี่ยอย่างเนี้ยค่ะ บริเวณตลาดคลองถมที่มองเห็นนี้นะคะ แล้วก็ร้านป้านาถนะคะ
เหรียญนี้เราเกิดทันไหม
เออเดี๋ยว
เหรียญบาทเนี่ยเกิดทันป่ะ
เก็บไว้ <chuckles> ตรงสมัยไหนก็ไม่รู้อ่ะหนูเก็บไว้สองอันนะสวยสวย
โอ้โหพศ0708
ใช่ใช่
ถ้าเป็นปีผลิตก็ 2505
ใช่
ใช่
2505 ค่ะ
หนูเก็บไว้สองอันสวย
เกิดไม่ทัน
ไม่ทันใช้เอาไปแขวนคอก็ได้ อ้าวก็ไม่ได้ใช้ก็เอาไปแขวนคอไว้สวยเลย
เป็นที่ระทึกเอ้ยเป็นที่ระลึก
เอาไปแขวนคอไว้อันไหนไม่เคยได้
ค่ะ ลายน้ำหญ้ากับลายเซ็นบรรหาร
อ๋อเป็นในแบงค์
ใช่ค่ะลายน้ำเห็นไหมคะเขียนว่าหญ้าคือลายน้ำหญ้าค่ะ และอีกอันคือเขียนว่าลายเซ็นบรรหาร ค่ะอันนี้รัฐมนตรีคือบรรหารศิลปอาชาอันนี้ลายน้ำคือหญ้าค่ะมองเห็นไหมคะ ค่ะ ลายน้ำหญ้าจะหายากค่ะ
อันนี้คือยังไม่พร้อมใช่ไหม
ราคาเขาก็จะตามหาง่ายหายากอะค่ะราคาเขาก็จะสูงต่ำกันนิดหน่อย กาญจนา กาญจนาจะมีทั้งหมด10เหรียญนะคะกาญจนา1ตัง5ตัง10ตังค่ะ25ตังกาญจนาไม่ผ่านใช้นะคะ ถ่ายเป็นคลิปค่ะ อันนี้จะเป็น2บาทนะคะ2บาท13พศนะคะ2บาทเริ่มจากพศ2บาทพศ สีเงินนะคะ28 25 48 25 49 2550สีเงินนะคะ สีทองเริ่มจากปี2551ถึง2560ค่ะ นะคะ แผง2บาทนะคะ จะมี2บาทอันนี้2บาทพศนะคะ2บาทพศ อันนี้ก็จะเป็น2บาทที่ระลึก41วาระค่ะ2บาทจะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะคะ2บาทวาระที่มีไส้ เหล็กอะค่ะไส้ทองแดงนะคะตัวหนาๆนะคะ2บาทที่ระลึกนะคะอันนี้ก็จะเป็น2บาทพศ2บาทพศคือเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญหมุนเวียนจะมีทั้งหมดด้วยกัน13พศนะคะ48ถึง60ค่ะ ก็จะมีครุฑ
ตัวนี้มีกี่รุ่นครับ ตัวเนี้ย ถ้าเป็นแบบใช้หน้าเนี้ยครับ
ที่ส่วนมากก็นิยมก็มีสองรุ่นลายน้ำยากอะไรน้ำในหลวงแต่ก็เราก็จะเล่นลายเซ็นไปอีกทีนึง ลายเซ็นแล้วก็ตัวเลขหายากหาง่ายอีกอะค่ะ ใช่ไหมคะที่นักสะสมเขาเล่นกันอะค่ะก็จะเล่นลายเซ็นแล้วก็เล่นตัวเลขสวยเลขวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแยกย่อยเยอะ
เอาลายน้ำย่าจ้ะ เอาลายน้ำย่าแล้วกันเนาะ
ลายน้ำยาหายาก เนี่ยค่ะ
ใหม่ไหมใหม่เนาะ
ไหนแน่ มีกี่ใบอะคะลายน้ำย่า
ลายน้ำยา
ยังไม่ต้องเหรียญเนี่ย
ให้หนูดูก็ได้
ดูค่ะดูได้เลยนะคะ
เอาสองใบได้ปะ
ลดให้เหลือ700ค่ะ2ใบ
ใบเดียวจริงๆถ้าเกิดจะเอาสองใบก็เอาไปคู่กันใบละอนุญาตหนึ่งแล้วก็บรรหารอันหนึ่ง
มันหาเป็นในหลวงใช่ปะ
ไม่ใช่ บรรหารคือลายเซ็นบรรหารเป็นรัฐมนตรีคือช่วงสั้นๆช่วงสั้นๆลายเซ็นเขาก็น้อย
แต่ว่าเป็นลายน้ำของในหลวง
ลายน้ำในหลวงใช่
เอาลายเซ็นเขาน้อย
ค่ะเขาเป็นรัฐมนตรีช่วงสั้นๆ
แล้วลายน้ำย่าเนี่ยมันมีเยอะไหม
ไม่เยอะนะคะลายน้ำย่านี่ไม่เยอะผลิตออกเมื่อปีวาระครบรอบ กี่ปีของสมเด็จย่าอะไรประมาณนี้ค่ะ80หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
คือผลิตพิเศษเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นกรณีพิเศษ
น้ำย่าดีกว่าเนาะ สองใบเนี้ยจ้ะ
ค่ะคิด700
ไป อุ้ยมัน
เก็บไว้ฝากไปทับพี่ก่อน
แถมให้ลูกค้าด้วยไปก็ได้
กาแฟลดน้ำหนัก
สุขภาพ
อ๋อเห็นหนูอ้วนใช่ไหม
กินแล้วหุ่นดีดีสวยด้วย
อย่าบอกว่าเหมือนยายนะ
มีเหรียญ10เหรียญ10นี่มันครบเซตไหมครับเนี่ยเหรียญกระสาบอะ
อันนี้จะเป็น61วาระอันนี้จะเป็น47วาระ แปลกนะสองอันรวมกันได้108วาระงงไหม
โอนให้ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะเป็นเหมือนเป็นเขาตั้งใจหรือบังเอิญแต่คือ108เป็นเลขมงคลอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ2วาระรวมกัน2อันนี้นิกเกิลทั้งหมดมี47ใช่ไหมคะแล้ว2สีทั้งหมด106 106อ่ะขอโทษถ้า24จะเป็น61วาระ47ก็61วาระรวมกัน
นี่เซ็ตเท่าไหร่อะครับ
อันโน้น2,500อันนี้6,900
อ๋อวันนี้จะหายากกว่า
ใช่ค่ะเขาเลิกผลิตแล้วไงคะเขามาหยุดผลิต
พศอะไรครับ
ค่ะ
พผลิตพศอะไรครับ
หยุดเมื่อปี3กว่านะคะ28 29อ่ะก็ไม่ผลิตแล้วก็เป็นต่อจากอันนั้นก็เป็นอันโน้นเลย
ก่อนพี่เกิดอีกนะ <laughs> พี่เกิด30สวยอ่ะ มีเพจไหมครับอ่ะ
มีของป้ามี YouTube นะป้าน่าใจดี
บ้านน่าใจดีเหรอ
ค่ะ
โอนให้เขาไปยัง
กสิกรค่ะ เดี๋ยวจบคลิปก่อน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมค่ะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ